สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนหมูจะมาแนะนำซีรีส์เรื่องดั่งประกายส่องหัวใจนะคะ ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้การทำงานจำนวน สี่สิบ ตอนนะคะ ดัดแปลงจากนิยายของผู้แต่งหงจิ๋ว ผลิตโดยเทนเซ็นกำกับโดยชุยเลี่ยง นักแสดงนำได้ถานเจี้ยนซื่อมารับบทหลี่อี้เฟย ประกบคู่กับหวังฉู่หรัน รับบทเฉียนเฟย พร้อมทัพนักแสดงอีกคับคั่งอาทิจางห้าวเหวยรับบทว่างรั่วไห่ เจียงเพ่ยเหยารับบทเหยาจริงๆเรื่องนี้นะคะบอกเล่าเรื่องราวของหลี่อี้เฟย ทายาทเศรษฐีที่มุ่งมั่นแค่กับเรื่องงาน หลังจากการลงทุนล้มเหลว ชีวิตที่สุขสบายก็ผันผวน กับเฉียนเฟย พนักงานออฟฟิศในเซี่ยงไฮ้ที่กำลังประสบปัญหาทั้งความรักที่คาดไม่ถึงว่าคู่หมั้นของเธอจะเลือกแยกทางกับเธอ แต่นั้นมาเฉียนเฟยจึงเริ่มต้นเส้นทางใหม่อย่างยากลำบาก โชคชะตาเล่นตลกกับคนทั้งคู่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ทั้งสองได้ใช้ชีวิตร่วมชายคาเดียวกัน ใช้ชีวิตที่วุ่นวายและสนุกสนานร่วมกัน ด้วยความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทำให้ทั้งคู่ขัดแย้งกันในชีวิตประจำวันหลายๆเรื่อง อย่างไรก็ตาม การอยู่ร่วมกันนานวันเข้า กลับทำให้พวกเขาเข้าใจกันมากขึ้น เริ่มปรับตัวเข้าหากัน ผ่านความขัดแย้ง และนำไปสู่ความสัมพันธ์อันโรแมนติก สุดท้ายเฉียนเฟยและหลี่อี้เฟยก็พัฒนาเป็นคนรักกัน และร่วมเผชิญอนาคตเคียงข้างกัน โดยซีรีส์เรื่องดั่งประกายส่องหัวใจ ได้ถ่ายทำเสร็จสิ้นในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นักแสดงนำได้ถานเจี้ยนซื่อ ซึ่งเขาก็มีซีรีส์สุดฮิตอย่างห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ ประกบคู่กับนางเอกสาวสวยดาวรุ่ง หวังฉู่หรัน เธอก็มีซีรีส์สุดฮิตอย่างเสียงกระซิบบอกว่ารัก โดยเรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์แนวชีวิตการทำงานในเมืองหลวง บรรยากาศทันสมัย มีโครงเรื่องโรแมนติก เริ่มจากขัดแย้งกัน เข้าใจกัน และรักกันในที่สุด ซึ่งเป็นแนวที่หลายคนชอบในซีรีส์ ชื่อเรื่องก็สื่อถึงความหวังความอบอุ่น เหมือนแสงที่ส่องเข้ามาในหัวใจ ใครที่กำลังตับพังมากๆในช่วงนี้ แวะมาชมแนวเบาๆซอฟต์ๆอบอุ่นหัวใจแนะนำเลยนะคะ ในเรื่องดั่งประกายส่องหัวใจค่ะ สำหรับวันนี้แอดหมูไปแล้ว สวัสดีค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง Muwan Love Series หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า